กาบสบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเมอร์ทุกท่านเนาะไอนี้ตอนเช้าเขาซื้อสองน้องติ่งชาแนลทุกคนมื้อนี้เป็นวันซานเนาะเป็นมื้อผักของติ่งเดลก็ติ่งจะพาทุกคนมากินอ่าอ่าเยาวชนจะได้นไขนมขน,ขนมเกลือนอนทุกคนเนาะ,ะเป็น <laughs> เป็นอาหารทางเนื้อทางไทยลื้อเฮาเนาะทุกคนเนาะไทยลื้อเฮามากินอันแบบนี้เนาะจะมีข้าวแรงฟืนมันเป็นเป็นประเภทส้มนี้ทุกคน จะน้ำเข้ามันเขาจะเห็ดด้วยมีส้มปอยสออย้มลมหรือว่ามะขามเปียกก็ไดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเตบุ๋แต่ละคนมกักนะคะเดีย๋ยวจะพาทุกคนมาเบิองหน้าตามันเป็นจังไดเนาะเซ็บอันนี้ติ้งมากินตลอดละคะปุ่งเต่งเดี๋ยวไดเนาะยาวเบืองกันเดีย๋ยวติ้งจะมาปุ่งน้ำกอนเนาะทุกคนอันนี้เป็นน้ำน้ำส้มอ่าพอดี น้ำส้มปล่อยแล้วเต้น้องทุกคนน้องล้วแต่ทุกคนมาน้ำส้มแบบใดก็ได้แต่ว่าเขากินละลาบเซมเนาะกินตรงใสแบบนี้เนาะเอาน้ำส้มใสลงไปก่อนถ้าพี่น้องฟังไทยเนาะไดมาลินฟังลาวนะถ้าว่าได้ไปเที่ยวเมืองซิงเนาะทุกคนเนาะเมืองซิงยูเอาน้นำตาเขาเละจะเป็นจะเซฟที่สุดเนาะตน อ่าสบับต้นตำรับมันจะอยู่งมงงซิ่งนะทุกคนนะคคเนาะเพป็นเป็นคนเฮ็ดเมนูอันนี้ออกมาจะมีติ้งจะใส่เป็นหน่วยนีน่เนาะพงสุรดมนะันอะแล้วทุกคนตอนตอนบรเอาเกลือบรเอาเป็นหน่วยใส่เนมซี่มันจะอ่าเป็นแบบแดงๆซุ้มๆอีกนิ่มๆอ่อนๆอ่อนอิอน่ม น้ำตาลนิดนึงทุกคนตัดความสุ่มเนาะบรซันจาวเซียเกลืออีกนนึงมือกกงคกอคนําำลายเลยต่อ <c oughs> ขั้นตอนต่อไปทุกคนอันนี้เป็นอน้ำเจลเนาะน้ำเจลตัวนี้เห็ดด้วยทวเนาทุกคนเป็นทวเนาเนาะทุกคนเบื้องนะอันนี้เขาจะาต่ำใช้มะเขือเทศแห้งเนาะทุกคนเนาะเวลาต่ำมันจะจีหวัวอเทียมหลกมัก็มะเขือเแห้ง กะํำใส่เจียวั่วเอาเลยโทนเอามีเห็ดไดรล์มีหนูเนาะที่เป็นขาวซอยก็เมนอ่าเอาัทนเอามีเห็ดนำหน้ามันจริงเซมนะเนาะก็ฟืนก็คือกันอันนี้คือนางเอกของเฮาเลยทุกคนที่ติ้งวาวฮอนนะเนาะขนมเกลือขนมเกลือ,อน,นี่โบเมนเนะ่ามันเค็มเลยทุกคนอ่าความไม้มันเพิินใส่อันจะมีเกลือแป้งน,นัวแล้วก็จะมีเห็ดมีซีนเนาะทุกคนนอะนจะมีอันดำๆเห็นอันนี้มันอันนี้มันเห็ด ถนนเนาะทุกคนแต่ว่าติ้งบูภาษาไทยเอินว่าเห็ดเนี่ยงมูแต่ว่าภาษาลาวเอินเห็ดถนนเนาะแล้วเพคนก็จะแกงข้าวทุกคนเนาะมูข้าวแล้วก็แก่งๆแล้วก็หลังจากนั้นจึงเอาเกลือใส่มันเอาเกลือใส่แล้วก็เอาเห็ดใส่อะไรกัเอาซีนใส่แล้วก็ถ้าบางคนมักก็จะตำหัวผักเทียมหัวพักบัวใส่เนาะมันก็มันก็เซฟคือกันทุกคนมือจับไปเนาะอันนี้คือหน้าตาเซฟทุกคนเลยอย่าให้ fc ได้ลองเนาะ ถ้าวันใดมาน้ำตาติ้งจะพาไปกินเมนูนี้ทันอิเดี๋ยวเป็นข้าวปุ้นก็สวยกับลสคนกั็จะเคยกินแล้วเนาะส่วนเมนูนี้ติ้งคิดว่าอยู่อฝั่งไทยเอาอาจจะบูมีเนาะเมนูนี้เนาะเมื่อก้องมาชูมามามมมมน้ำเจวลาดเข้าไปเลยทุกคนอืมว่าเราก็น้ำลายออกจะมาสิมให้เบิ่งเนาะวารสณซันเป็นจังไงอืม หมันหอมหอมเป็นหอมผักบัวผักเชียมทุกคนอ่ารสชาติหมันนี่จะหมันมาจากแบบเพื่อนเอาซีนใส่แล้วมันจะมีน้ำหมันหน,หนิดนึงเนาะทุกคนเนาะซีนหมูใส่แซบแซบซีนขมิ้นสดมือกองยากกินแล้วแซบแฮมความจริงเนี่ยวันชาติมันมนี้เขาน่าจะไปซ์สล่องกันนอนคนเนาะแต่ว่าอยู่หนองครอลขวาไม่ได้ไป็นสล่องทางไหนเนาะอยู่เฮือนกินส้มกินแซบแบบเผ็ดแบบนี้ไปแล้วเดีย๋ยวตอนส้ก่อน อันนี้มันกินแล้วก็ตอนสายพวกินข้าวแล้วทุกคน,น,นกเนาะแซ่ยากแหละแซ่บลายอันนี้เป็นอาหารเมนูหนึ่งเนาะท่่อร์ติ้งแนะนำแล้วคันถ้าว่าเอฟซีทำใ้ได้มาแล้วก็อย่าลืมเนาะ,ะมาฮอตแค่น้อนทานในถ้ำเลยเนาะวะ่าขนมเกลือในเมน ค่ายอยู่ใสจะมีทุกๆฮาน์ดใช่ป่ะคายแคมทางเราจะมีขนมเกลือแล้วกับข้าวอันข้าวแรงฟืนนุ่นคนเนาะมันก็คล้ายๆคือกันแหละแต่ว่าอันข้าวแรงฟืนเป็นเพป็นจะโบใส่โบใส่เกลือมีแต่ใส่ปูนเนาะเท่านั้นเราเพิ่นเห็ดเป็นข้าวแบบค่ายคือข้าวปั้นนะแล้วส่วนขนมเกลือเป็นเพิ่นมใส่เกลือเป็นนวลอะไรกับใส่เห็ดใส่ซีนค็อทิ้งว่า ทุกคนติ้งมาสวนมึงมึงไหมน้องม่ามานำ <c oughs> บล็อกไปทางนั้นกงข่าวบุญโม,มไปยืดทางหน้านี่อ่ะลงอ่ะลงเ <c oughs> สียลงแบบบอยทุกคนติ้งกิ่นงนันข้าว้นมเกลือลรวก็มาสวนต่อเนาะเอาน้องอมา่า,งมาก็มานำเอาไปก่อนไปไปก่อนไปไปอ่ะลง เรีนเหมือนดุกๆๆ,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 ๆๆมาเบิ่ง่วนผักเทียมเนาะทุกคนมาเบิ่งมาผักอกเราโบปลูกผักวิวกลางนาประมาณนี้หว,วานซื้อกัดอันนี้รสชาติมันจะเป็นข้มๆ้ทุกคนคิวคิวข้มแต่ว่าต,นนต,าตน้นหนยใหญ่เลยเ ให้ FC เบิ่งอันนี้แก,กนห้องปอมเอาแกนห้องปอมบานกันเนาะบานเขียดนี่บานทางนี้เอาอ่ะบานเขียดนี่โอ้ย่าอ้อ นผักชีเด้ปอมปอมยังไงวานดูเออผักปอมเอิมชีวานเถี่ยงทุกคนอันนี้คือยอดถั่วน้อยยอดถั่วน้อยเนาะเมื่อวานจะเป็นติ่งของคุณเป็นผักบัวโอ้งามแล้วเฮ้ยโอ้ันดูนี่อันนี้ผักเถียมต้นงามแล้วทุกคนเนาะอันนี้ปลูกใด สามสี่อาทิตย์ประมาณอีฮอดฮอดสามอาทิตย์นีฮอดแลย,ท,ยทุกคนอันนั้นก็นเป็นข้องคน,คนอื่นเนาะพี่น้องเดียวกันเห็ดหนาข้องปลาเนาะบนคือกันเขี่ยวแด้อทุกคนเนาะจิ้งให้พา,ามาบึงส่วนสินเนาะบ่มีย่างไรคิดนี้บอกพามากินขนมเกลือเดยเนาะ ถ้าว่าเอ็มีท่านไรแบบว่าเคยเกินก็ลองเมนมาให้ติ้งเบิึงเนาะแต่วา่าเมนมาท่ามกันในนวายุคุณกับอุที่หมืนเป็นกัน,กนโบส่วนผักก็ประมาณนี้เลยทุกคนตอนเห็ดเมนเมื่อท้ายคนเบิึงเนอะอาะติ้งเห็ดตอนนั้นเมนได้ส่งอาทิตย์ปลายแล้วเนาะผักก็ลืมออกมาแล้วผักเทียมผักบวกออกแล้วแต่ว่าวันนี้ฮันเอาห้องปอมาหวานเนาะบระธานเดวานเถื่อลืมหวานเนาะมื่อนั้นเนาะแล้วก็ข้องปลาข้าวเ,เจ้าก็ออ้ไล่มาแล้วด้วยทุกคนอันนี้ก็โอกเที่ยง ลืมลืมวันพักสีเดี๋ยวมึงกลับไปวันพักสีว่าพักสีคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร,ร์กดติดตามให้จิ้งเด,เดี๋ยวพบกันนะคลิปลต่อไปเนาะส่วนจะเป็นคลิปใดก็รอชสมทุกคนเนาะจิ้งจะพยายามเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าล่วงน้ำพาเดชแล้วก็เกี่ยวกับอ่าอีว่าจังใดไปแจกอันความสุขให้เคสโนเคสนานอกอ่าเป็นการช่วยเหลือ,อยังจิ้งกับเฮ็ดต่อไป ส้าบุญกันอย่างคือก้าวเข้าในทุกคนเพียงแต่ญาิเวลาเหตุเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ติ้งก็ขอตัวไปก่อนเนะสบายี